นี่เป็นการซื้อทีวีครั้งแรกในชีวิตฉันเลยนะ ฉันซื้อมาขนาด 43 นิ้วราคาไม่ถึง 4,000 มาจากแอปส้มนะคะ
ในสั่ง
แล้วก็ผ่อนด้วยนะทุกคนผ่อนเดือนละพันนิดๆรู้สึกว่าอยากได้มาดูหนังแบบฟินๆคือเดือนนี้ฉันตั้งเป้าหมายไว้นะว่าฉันน่ะอยากได้ทีวีฉันอยากได้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแหละแต่ฉันไม่มีตังค์ดูหน้าฉันสิคือฉันดีใจมากจริงนะ
อันเนี้ย ก็ จริงๆ เธอดู
คือห้องฉันอะมันเป็นห้องเช่าใช่ปะแล้วทีเนี้ยคือตรงเนี้ยคือเขาก็ทำที่วางทีวีให้ฉันไว้เว้ยคือเขาไม่มีทีวีแล้วคือแบบฉันก็มองว่าเออหรือว่ามันควรที่จะมีทีวีวะเนี้ยมีหนังเข้า
แต่ แล้วช่วง
Netflix แบบใหม่ๆเยอะมาก คือฉันดู iPad แล้วมันไม่สะใจ ฉันต้องดูทีวีเท่านั้นฉันก็เลยเกิดความคิดว่าฉันอยากได้ทีวีฉันไปถามพ่อบ้านมา
จะ ฉันมี
พ่อบ้านบอกว่า 32 นิ้วมันเล็กเกินไป ฉันก็เลยสั่ง 40 นิ้วมาเลย ซึ่งมึงมันใหญ่มาก คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้มีแบรนด์ทีวีเยอะมากเนี้ยฉันเห็นคนแบบซื้อเยอะมากใน
มาก แบน
Shopee ฉันก็เลยอ่านรีวิวแล้วก็ดูแบบรีวิวใน
ปีอะ
TikTok เยอะมาก คือจริงๆอ่ะมันมีให้เลือกนะว่ามันจะเป็นอนาล็อกหรือว่ามันเป็นสมาร์ททีวีฉันเลือกแบบสมาร์ททีวีมาเพราะว่าฉันอยากดู
แต่
Netflix สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แอปพลิเคชันอื่นๆได้นะคะซึ่งแบรนด์นี้ที่ฉันกดมามันชื่อว่า
โหลด ซึ่ง
Xpose นะทุกคนคือถ้าให้เทียบความคมชัดหรือว่าอะไรหลายๆอย่างก็คือมันก็คงไม่เทียบเท่ากับแบรนด์ที่มันแพงเนาะอันนี้คือฉันรู้สึกว่าเออเอาพอดูได้เราอ่ะไม่ได้ใช้งานเยอะอยู่แล้วฉันก็เลยเลือกทีวียี่ห้อนี้มาค่ะ
ก็ แต่ เพราะว่า ฉัน
ซึ่งจริงๆอ่ะมันสามารถแขวนผนังได้นะ แต่ว่าคือน็อตที่เขาให้มามันสั้นมากพรุ่งนี้ต้องไปซื้อน็อตใหม่นะคะ
ก็เลย
แล้วก็ค่อยแขวนผนังอีกทีนึงทีวีได้ปุ๊บเข้า
เปิด
Wi-Fi ปั๊บเข้า Netflix เธอมันก็ได้อยู่นะ
ปึ๊บ
ดูหนังด้วยทีวีจอใหญ่ๆ นี่มันสนุกเหมือนกันนะทุกคน ใครมี Shopee S Pay Later เนี่ยสามารถผ่อนได้ค่ะก็ผ่อน
เพราะฉัน
0% 3 เดือน